ถึง 200 4.9 วิ Top Speed 400 plus จริงๆแล้วไม่ได้ระบุตัวเลขที่ชัดเจนนะครับ แต่รับประกันว่าเกิน 400 แน่นอน ที่สำคัญที่สุดเนี่ยเติมน้ำมัน 1 ครั้ง 1 ถัง วิ่งได้ 1,000 กิโลครับ ครับ ก็ give more more ไหมครับ ก็สิ่งนี้สำหรับผม ผมใช้คำว่าทึ่งมาก เพราะว่าปกติเราจะได้ยินคำว่าซุปเปอร์คาร์ที่แบบ แรงแต่ก็กินน้ำมันอะไรเงี้ยนะครับเราจะไม่เคยได้ยินคำว่าแบบซุปเปอร์คาร์ถังน้ำมันเนี่ยไซส์เท่า รถบ้านเลยนะครับ 75 ลิตร คือเล็กมากๆ ถังน้ำมันไม่ได้ใหญ่เหมือนรถ ซุปเปอร์คาร์บางแบรนด์นะครับ แต่สามารถวิ่งได้ 1,000 กิโลสำหรับผมเนี่ยน่าทึ่งมากครับ เราต่อที่ตัวถังนะครับ ตัวถังทั้งหมดเนี่ยเป็นคาร์บอน monocoque นะครับ ถ้าสังเกตเนี่ยจะไม่มีเสา V นะครับ แต่ structure เขาแข็งแรงมาก ถ้าเราเห็นจากคาร์บอนทั้งหมดที่เขาสร้างมาเนี่ย มีการทดสอบมากมายนะครับ ทั้ง crash test ทั้งขับปีนเขาเรียกว่าอะไรปีนฟุตบาท ปีนลูกระนาดในความเร็วสูง เหมือนทำนองว่าแบบเราหลบไม่ทัน รถเนี่ยมีการคือกระแทก test ทุกรูปแบบนะครับ เป็นเวลาประมาณ 7-8 ปี ก่อนที่จะ perfect ออกมาแบบนี้นะครับ ครับสำหรับเครื่องเนี่ยค่อนข้างน่าทึ่งมาก อย่างแรกเครื่องตัวนี้เป็นอะไรที่ในโลกใบนี้ไม่เคยมีมาก่อนนะครับ เครื่องเนี่ย น้ำหนักแค่ 70 กิโลนะครับ ปกติทุกๆคนคงเข้าใจอยู่แล้วว่าเครื่องเนี่ยมันควรจะหนักหลายหลายร้อยกิโลนะครับ อย่างแรกคือเครื่อง มีน้ำหนักแค่ 70 กิโลนะครับ มี 600 แรงม้า และแรงบิดเนี่ย 600 นิวตันนะครับ รอบสูงสุดอยู่ที่ 8,500 รอบนะครับ fuel tank ถังน้ำมันที่เมื่อกี้กล่าวไปแล้วเนี่ย 75 ลิตรนะครับ โอเค ผมขออนุญาตเล่าเรื่องเครื่องนิดหนึ่งนะครับ เครื่องเนี่ยมีแค่ 2,000 ซีซีนะครับ 3 สูบ Twin Turbo คือปกติเนี่ยไม่มีทางเลยที่ 2,000 ซีซีจะรีดแรงม้าได้ 600 แรงม้านะครับ แต่เขาเดี๋ยวผมอธิบายการทำงานของสิ่งที่เขาเปลี่ยนแปลงแล้วกัน ปกติบนฝาสูบเราเนี่ย จะมี camshaft มี สปริงวาลแล้วก็มีสายพานที่วิ่งตั้งแต่ camshaft ลงไปด้านล่างคือมีอะไรเต็มไปหมดอะทุกผมว่าพี่ๆทราบอยู่แล้วนะครับ คันนี้ไม่มีอะไรเลย นะครับ บนฝาสูบเนี่ยจะมี magnetic ที่ควบคุมวาล์วเปิดปิด โดยมี AI เนี่ย AI ไม่ใช่หุ่นยนต์นะครับ เป็นซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์เนี่ยที่ควบคุมการทำงานนะครับ ปกติวาล์วทั่วไปในการเปิดเนี่ยจะเป็นรูปไข่ ความหมายคือวาล์วก็จะเปิดแล้วก็ปิด เหมือนที่เราเคยเห็นภาพ ตามสื่อต่างๆ หรือไม่ก็ตามโฆษณาน้ำมันเบนซินนะครับ เราจะเห็นวาล์วปิด วาล์วอันนี้จะไม่เหมือนปกติ วาล์วอันนี้คือจะเปิดเป็นเวลานานมาก ตั้งแต่ลูกสูบเนี่ยลดตัวลงไปเนี่ยวาล์วจะเปิดค้าง แล้วก็เปิดนานจนลูกสูบขึ้นมาเลย ก็คือปกติกราฟที่เราจะเห็นเป็นรูปตัว V อันนี้จะเป็นเหมือนสี่เหลี่ยมคางหมูอะครับนะครับ วาล์วจะเปิดนานมาก เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะให้อากาศให้ทุกอย่างเข้าไปในจำนวนมหาศาลมาก ถึงสามารถผลิตแรงม้าออกมาได้ขนาดนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย ลูกสูบเนี่ย ใหญ่มากนะครับลูกสูบใหญ่มาก เพราะฉะนั้นเสียงของเครื่องยนต์เนี่ยจะบางคนอาจจะคิดในใจอุ้ยสามสูบเสียงของแบบแหลมๆเลยไม่ใช่นะครับ เสียงทุ้มมากเสียงอารมณ์เหมือนเครื่อง V8 เครื่องใหญ่ๆ ซีซีเยอะๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยพอเราใช้ระบบควบคุมวาล์วแบบเนี้ยเราสามารถตัดอะไหล่ออกไปได้เยอะมากเลย เช่นแบบคือระบบฝาสูบทั้งหมดเนี่ยออกหมดเลยนะครับ ปกติรถบางคันเราจะมีสายพานที่หมุนถึง crankshaft หรือมีโซ่ ซึ่งพอถึงอายุจุดๆหนึ่งเราก็ต้องเปลี่ยน ซึ่งตอนนี้ไม่ต้องเปลี่ยนละเพราะไม่มีนะครับ ครับ โอเค ต่อไปเลยครับ เขาคริสเตียนเนี่ยแคร์เรื่องเสียงมากๆ คริสเตียนก็เลยจับมือกับ บริษัทท่อที่ใช้คำว่าที่สุดของโลกนะครับ ชื่อ Akrapovic เนี่ย Akrapovic เนี่ยได้ ใช้คำว่าออกแบบเสียงออกมานะครับ ให้เพราะมากๆนะครับสำหรับรถคันนี้ครับ โอเค แล้วคันนี้มี Electric Motor ทั้งหมด 3 อันนะครับ 3 อัน ต่อ 1 ตัวเนี่ยผลิต 500 แรงม้าและ 1,000 แรงบิด 1,000 นิวตันมิเตอร์ of torque นะครับ 3 ตัวนะครับ รวมทั้งหมดเนี่ย Electric Motor เนี่ย 1,500 แรงม้า หรือ 3,000 นิวตันมิเตอร์ อันนี้ก็คือ pure power ก่อนที่จะ ผ่านเกียร์ ผ่าน drive shaft prop shaft นะครับ นี่คือ pure power ซึ่ง จะไม่ได้เหมือนแบรนด์อื่น แบรนด์อื่นเนี่ย บางคนเขาจะเอามอเตอร์เนี้ยติดกับลูกล้อเลย อันนี้ไม่ใช่นะครับ ถ้าเราเห็นในภาพเราจะเห็นว่าตัวมอเตอร์เนี่ยอยู่ติดกับ gearbox นะครับ เครื่องหมุน gearbox ตัวมอเตอร์ก็หมุนที่ gearbox ด้วย ก่อนที่จะเข้าเพลานะครับ แล้วก็มีมอเตอร์ด้านหลังอีก 2 ตัวนะครับ ด้านเครื่องยนต์ และเครื่องยนต์ 600 แรงม้า และมอเตอร์ 500 ม้าเนี่ยจะส่งกำลังไปที่ล้อหน้า นะครับ แล้วมอเตอร์ด้านหลัง 2 อันนะครับ อันละ 500 แรงม้าเนี่ยจะส่งกำลังมาที่ drive shaft ล้อหลังนะครับ โดยที่เราจะมี torque converter ผมอธิบายอีกทีแล้วกัน อย่าเพิ่งเบื่อนะครับ เพราะว่ารายละเอียดเยอะมากเลย โอเค อันต่อไปครับ รถคันนี้มี four wheel drive นะครับ four wheel steer แล้วก็ four wheel torque vectoring torque vectoring คืออะไร torque vectoring ก็คือ เป็นระบบคลัตช์4จุดนะครับ อยู่ตรงก่อนถึงเพลาขับ 4 จุดเนี่ย ระบบคลัตช์เนี่ยจะควบคุมโดย AI AI เนี่ยจะอ่านเซ็นเซอร์ล้อว่าแต่ละล้อเนี่ยวิ่งความเร็วขนาดไหน พื้น surface มีน้ำลื่น มีน้ำมัน มีทรายไหม พออ่านทุกอย่างขึ้นมาแล้ว คอมพิวเตอร์ AI ก็สั่งงาน Torque Vectoring ให้มันเหมือนคลัตช์ จับปล่อย ถ้าล้อไหนที่แบบลื่นผิดปกติใช่ครับ ก็จะ ให้ล้อนั้นช้าลง ถ้าล้อไหนที่เราสามารถมี grip เยอะๆ ก็ส่ง power ไปถึง คือจะคำนวณตลอดเวลาว่าแต่ละล้อทำงานกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ โดยใช้ Torque Vectoring เนี่ย ควบคุมโดย AI อีกทีครับ โอเค เบาะอันเนี้ยนะครับอาจจะดู ไม่สบาย แต่เอาตรงๆนะครับ เดี๋ยวพี่ๆ เดี๋ยวจะเชิญมาให้ลองทุกๆคนนะครับ จริงๆเป็นเบาะที่ถือว่านั่งสบายที่สุดในโลกก็ว่าได้นะครับ ทุก seat เนี่ยออกแบบมาสำหรับคนสูง 2 เมตร นะครับ เพราะฉะนั้นการเข้าออกด้านหลังเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องขยับเบาะเลย สามารถเดินเข้าเดินออกได้เลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยจุดที่ทางคริสเตียนออกแบบเนี่ยคือ pad ทั้งหมดเนี่ยนะครับ เขาเรียกว่า memory foam ความหมายคือ พอเราเข้าไปนั่งเนี่ย pad เนี่ยจะปรับรูปเข้ากับหลังเรา จะไม่เหมือนเบาะทั่วไป จะปรับรูปเข้าหลังให้มันตามรูปทรง เพราะว่ากระดูกของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้น รถคันนี้สามารถที่จะเดินทางไกลหรือว่านั่งในระยะนานเนี่ยโดยที่ไม่ได้รู้สึกว่าเมื่อยหรือว่ามีอะไร หรือทรมานเลยนะครับ โอเคกระจกข้างเนี่ยออกแบบเป็นกล้องนะครับอย่างที่เห็นนะครับ แล้วก็มีตัวจอสองฝั่ง ซึ่งอยู่ใน position ที่พอดีตาเหมือนที่เรามองกระจกข้างพอดีนะครับ ออกแบบมาหนึ่งเพื่อลู่ลมนะครับสอง เลนส์ที่ติดอยู่เนี่ย พวกน้ำพวกฝุ่นต่างๆ จะไม่สามารถติดได้เขาจะมีเหมือนน้ำยาที่เคลือบไว้นะครับ เพื่อทัศนวิสัยที่ดีแล้วก็มุมอับตรงเนี้ยจะหายไปจะไม่มีปัญหามุมตรงนี้นะครับ แต่สำหรับบางประเทศเนี่ยที่ บางประเทศที่ยังไม่อนุญาตให้ใช้กล้องนะครับ แต่เมืองไทยอนุญาตนะครับ บางประเทศไม่อนุญาตเนี่ยเขาก็จะมีเป็น option สำหรับเป็นกระจกที่เหมือนล็อกไว้ตรงกล้องอีกทีหนึ่งครับผม ครับ โอเค infotainment ที่เราเห็นในรถตอนนี้นะครับ อยากจะบอกว่าเผื่อคุณลูกหรือว่าคุณเพื่อนเบื่อเนี่ยจริงๆแล้วสามารถที่จะเปิด Netflix ในขณะที่คนขับวิ่งในความเร็วเท่าไหร่ก็ได้นะครับ สามารถดู Netflix ดู YouTube ดูอะไรก็ได้ ตามใจเลยแล้วกันนะครับ โอเค อันนี้จุดที่ไม่ค่อยเหมือนใครอีกอย่างหนึ่งคือ สังเกตว่ามี cup holder อยู่ 8 อัน คือเอาตรงๆว่าคริสเตียนเนี่ยเป็นคนที่ชอบกินกาแฟร้อนกับกาแฟเย็นพร้อมกันซึ่งก็เป็นสไตล์เขานะครับ เขาก็เลยออกแบบ แต่ละเบาะเนี่ยจะมี2 cup holder each cup holder ก็จะมีอันนึงทำความร้อน อันนึงทำความเย็น ก็คือเราสมมุติเราใส่ กระป๋องน้ำอะไรก็ตามใส่เข้าไป มันก็จะทำความเย็น อีกอันนึงก็จะทำความร้อน เพราะฉะนั้น ไม่ต้องห่วงว่าจะหิวน้ำนะครับรถคันนี้เหลือเฟือครับ โอเค อีกอย่างหนึ่งที่คริสเตียนภูมิใจมากคือ structure ของเบาะ ปกติเนี่ยเบาะที่สามารถยึด seat belt ตรงนี้ได้เนี่ย โครงสร้างจะต้องแข็งแรงมากที่จะผ่านการ crash test ที่จะ ผ่าน European Approve หรือว่า TUV หรือมาตรฐานของยุโรปเนี่ย เอาเป็นว่าเบาะปกติรถที่มี seat belt อยู่เนี่ยน้ำหนักเบาะจะไม่ต่ำกว่าแบบ 40 กิโล 50 กิโลนะครับ อันนี้คือเขาภูมิใจมากคือเขาสร้างจาก dry carbon ก็คือmaterial ที่ดีที่สุดในโลกตอนนี้นะครับ แล้วก็ structure ทั้งหมดเนี่ยที่มีความแข็งแรงมากกว่า เขาบอกว่ามากกว่าทุกคันในโลก even มากกว่าเสา B ด้วยซ้ำ นะครับ โดยน้ำหนักแค่ 20 กิโลครับ สิ่งที่เซอร์ไพรส์ที่สุดนะครับสำหรับซุปเปอร์คาร์ระดับนี้เนี่ยคือ เดี๋ยวผมขออนุญาตหยิบของที่เขาสามารถใส่สัมภาระให้ดูนะครับ คือผมเกิดมาก็ไม่เคยเห็นรถซุปเปอร์คาร์ที่วิ่งความเร็วขนาดนี้ ประหยัดน้ำมันขนาดนี้ และใส่ของได้ขนาดนี้ครับ ชัดเจนนะครับ รถคันนี้ผลิต limited แค่ 300 คันในโลกนะครับ แล้ว
300 คันทั่วโลกนะครับ แต่วันนี้นะฮะเราได้รับเกียรติจากผู้บริหารอีกหนึ่งท่านนะครับ ที่สละเวลามาร่วมงานกับเราในวันนี้ด้วยนะครับ ผมขอเรียนเชิญนะครับ ซึ่งท่านเป็น GM นะครับหรือ General Manager นะครับจากทาง Koenigsegg Bangkok ผมขอเรียนเชิญนะครับคุณสมุทรนะครับรอบบรรเจิดให้เกียรติขึ้นผู้ต้อนรับแขกผู้มีเกียรติในวันนี้ด้วยครับขอเรียนเชิญครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ วันนี้นะครับ เป็นวันที่ บริษัท General Auto Supply ของเราครับ พร้อมแล้วที่จะดูแลท่านเจ้าของรถ Koenigsegg ในฐานะผู้จำหน่ายและให้บริการหลังการขายอย่างเป็นทางการในเมืองไทย ทางบริษัทเราอย่างที่คุณนัทแล้วก็พี่กิกกี้พูดนะครับ เราเองมีความภูมิใจเป็นอย่างยิ่งครับ แล้วก็เป็นเกียรติครับที่ได้รับเลือกให้เป็นตัวแทนจำหน่ายแล้วก็ดูแลหลังการขายนะครับ และอีกครั้งครับทีมงานทุกคนของเราพร้อมที่จะดูแลและให้บริการอย่างสุด Exclusive ให้เหมาะสมกับการที่ท่านได้ครอบครองเป็นเจ้าของรถ super hypercar คันนี้นะครับ Koenigsegg ครับ ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณคุณสมุทรเป็นอย่างสูงนะครับ เดี๋ยวขอให้เกียรติอยู่บนเวทีก่อนนะครับ ตอนนี้ผมขอเรียนเชิญนะครับ คุณนัทนะฮะและคุณกิกกี้อีกหนึ่งครั้งนะครับ ขึ้นมาถ่ายภาพร่วมกันนะครับ เป็นสามผู้บริหารนะครับกับ Koenigsegg Bangkok ครับขอเรียนเชิญด้วยครับ เดี๋ยวเชิญพี่ๆสื่อมวลชนนะครับ ตรงกลางได้เลยนะครับ ทางด้านหน้า Koenigsegg
พี่ขยับนิดนึงครับ
Gemera นะครับ
นั่นเดินหน้านิดนึงครับขอบคุณครับ แจ็คครับพร้อมครับ1 2 3แล้วคนทำช่วงนี้ก่อนนะครับอีกครั้งนะครับ
ก่อนเดี๋ยวคุณเนี่ยนะเดี๋ยวน้องวิดีโอ
เอียงขวานิดเดียวฮะโอเค
เรียบร้อยไหมบอยเรียบร้อยไหมบอย ช็อตแรกนะครับขอบคุณนะครับคุณสมาร์ทครับขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวเชิญคุณกิกกี้คุณนัทอีกหนึ่งช็อตแล้วกันนะครับขอบคุณนะครับเชิญเลยครับ ซึ่งเมื่อสักครู่นี้นะครับคุณกิกกี้นะฮะให้ข้อมูลเบื้องลึกอย่างมากนะครับจากรถคันนี้เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับเราจะได้มาสัมผัสกันนะครับกับรถที่เรียกว่าเป็นสุดยอด ซูเปอร์ไฮเปอร์คาร์ตัวจริงนะครับกับแบรนด์ Koenigsegg นะครับซึ่งเป็นความน่าภาคภูมิใจอย่างยิ่งนะฮะของคนไทยนะครับที่จะมีรถไฮเปอร์คาร์ระดับโลกนะครับมาอยู่บนท้องถนนเมืองไทยนะครับให้พวกเราได้ขับขี่และได้เห็นกันและได้สัมผัสกันอย่างใกล้ชิดในวันนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับไหนๆทั้งสองท่านอยู่แล้วนะครับผมขออนุญาต มีคำถามสักเล็กน้อยนะครับเพิ่มเติมจากที่คุณดิกกี้ได้ present ไปเมื่อสักครู่นี้ที่ให้ตัวเลขเยอะมากเลยในเรื่องของ performance ในเรื่องของรายละเอียดต่างๆของรถ Hypercar คันนี้นะครับแต่วันนี้ครับคุณนัทผมอยากจะทราบอีกหนึ่งตัวเลขครับนั่นคือตัวเลขของเรื่องของราคาครับ ว่ารถคันนี้เนี่ยราคาเท่าไหร่ครับคุณนัทครับ
รถคันนี้นะครับ ราคาที่รวมภาษีแล้วอยู่ที่ 2,998,000 ยูโรนะครับ เราขายเป็นราคายูโร ครับ
ครับตอนนี้หลายคนคงจะอยากจะคิดเลขนะครับ ว่าตอนนี้ยูโรประมาณกี่บาทตอนนี้ประมาณ36บาทลองคูณดูแล้วกันนะครับก็เกือบเกือบ3ล้านนะครับ
ครับ
ประมาณนะครับทีนี้ต้องถามว่าอย่างรถคันนี้นะครับผม จะมาถึงเมืองไทยเมื่อไหร่ถ้าเรามีการเปิดจองและสั่งจองแล้วนะครับ ถามใครดีถามคุณกิกกี้แล้วกัน
ตอนนี้คิวค่อนข้างเอาตรงๆอย่างที่เรียนไปแล้วนะครับก็คือโซเอาแต่คุณนัทไปจองมาได้นะครับบางคัน น่าจะได้ประมาณ 2024อะครับ
2024 ทีนี้ถ้าจะได้มาต้องถามกันว่าเราบอกไว้ว่าคันนี้มีทั้งหมด300คัน ในโลกแล้ว300คันนี้หมดแล้ว พวกเราคนไทยเนี่ยวันนี้เป็นงานเปิดตัวครั้งแรกเราจะมีโอกาสจับจองได้ประมาณกี่คันครับคุณนัทคุณกิกกี้ครับ
ก็จริงๆ ถ้าสำหรับคุณท็อปกับคุณ คนละคันนะครับ
แค่นี้ครับกลับบ้าน
โอเค โอ้
รถทั้งหมดนะครับที่เรามี
ครับ
จองสล็อตเอาไว้เนี่ยเรามีจองสล็อตไว้อยู่ 4 คันนะครับ ก็มีลูกค้าที่จับจองไปแล้ว 1 คัน สำหรับอีก 2 คันถ้าจองตอนนี้เนี่ยอยู่ในช่วงประมาณสัก Q1 2024
ครับ
แล้วก็คันสุดท้ายน่าจะไปอยู่ประมาณสัก Q3 2024 ครับ
ครับผมนี่เราพูดถึงแค่คันนี้นะครับตัว Gemera นะครับแต่ถ้าพูดถึงคันนั้นแหละครับ Jesko ถ้าเราอยากจะได้นี่ยังไงครับเนี่ย หรือถ้า มีใครอยากจะได้อย่าเรียกว่าเราเลยเดี๋ยวมันจะเข้าตัวเองนะครับถ้ามีคนอื่นอยากจะได้จะยังไงดีครับเนี่ย
อย่างแรกก็โซเอาแล้วนะครับ
ขายหมดแล้วเพราะว่าคันนั้นออกก่อนถูกไหมครับ
ขายหมดแล้วครับ ออกมาไม่นานมาเนี่ยครับใช่ครับแต่โซเอามี100กว่าคันนะครับ
ครับ
125 คันได้โซเอาหมดแล้ว
ขายหมดแล้วทีนี้เขาขออนุญาตถามหน่อยละกันในฐานะคนหนึ่งที่ชอบรถเหมือนกันปกติเวลาเราพูดถึงแบรนด์ Koenigsegg เนี่ยน่าจะเป็นรุ่นปกติของเขา ใช่ไหมครับซึ่งราคา
ครับแต่อันนี้คือ flagship ครับ
เป็น flagship นะครับซึ่งคันนี้แหละเป็นรถที่ทำสถิตินู่นนั่นนี่นะครับแต่เขาบอกว่าคันนี้เนี่ยเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด
ใช่ครับ
ซึ่งดีและคุ้มค่ากับคนไทยมากๆเพราะ rate ภาษีจะต่างกันลองให้คุณนัทอธิบายหน่อยได้ไหมครับ
ครับถ้าเป็น ทุกท่านที่อยู่ในสายยานยนต์จะทราบอยู่แล้วว่าปกติภาษีบ้านเราเนี่ยเบ็ดเสร็จรวมประมาณสัก300กว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะรถคันนั้นในราคาที่เมืองนอกอยู่ประมาณ3ล้านยูโร มาถึงเมืองไทยก็เบ็ดเสร็จเสียภาษีอย่างถูกต้องนะครับก็อยู่ที่ประมาณ350ล้าน ครับ
350 ล้านนั่นคือเป็นรุ่นปกติดังนั้น
รุ่นปกติ
เวลาเราบอกว่าคันนี้เนี่ย รวมภาษีแล้วเป็นเงิน3ล้านยูโรถือว่าคุ้มค่าและถูกมากๆนะเพราะว่ามันประมาณ
ครับถือว่าไม่ได้เป็นต้องใช้ว่าคุ้มค่าใช่ครับ
คุ้มค่าคุ้มค่าเพราะว่าถูกกว่าเกินครึ่งใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่าถ้าเกิดซื้อคันนี้ที่อังกฤษหรือยุโรปเนี่ยก็เกือบ2ล้านยูโรแล้วอะครับ
ครับจริงๆราคาเขาค่อนข้างไม่ได้ต่างกันมากแต่พอมาเมืองไทยด้วยเรื่องของภาษีไฮบริดจึงทำให้รถคันนี้เป็นรถที่คุ้มค่าแล้วก็ ราคาถูกลงมากพูดงี้ดีกว่าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ภาษีถูกลงมากครับ
ภาษีถูกลงมากราคารถยังเหมือนเดิมนะครับต้องขอบคุณรัฐบาลนะที่มีภาษีเรทพิเศษให้กับรถไฮบริดที่มีหลายเครื่องเหมือนที่คุณกิกกี้ได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ครับอยากขออนุญาตแซมนิดหนึ่งนะครับเครื่องตัวเนี้ยที่พิเศษที่สุดที่โลกใบเนี้ยไม่มีใครผลิตมาก่อนเนี่ยคือสามารถใช้น้ำมันทุกชนิดในโลกใส่เข้าไปได้
ครับ ครับ
นะครับ ยกตัวอย่างเช่นสมมติไปต่างจังหวัดเนี่ยนะครับแล้วไม่มีน้ำมันจะเติม
ครับ
E10 ก็เติมได้ E20 ก็เติมได้ performance สูงสุดของเครื่องตัวนี้จะเป็น E85 นะครับ E85 นี่คือจะ
ผมอ่านสเปคมายังงงเลยว่าเฮ้ย85นี่คือสูงสุดแล้วเหรอซึ่งปกติรถเราต้องไปหาแบบ95อะไรแบบนี้
ครับเขาออกคริสเตียนเนี่ยเป็นคนที่รักโลกมากเรื่อง pollution เขาแคร์จุดนี้มาก แล้วเขาบอกด้วยซ้ำว่าถ้าเราต้องการให้ CO emission ออกมาศูนย์น่ะศูนย์มีหนึ่งวิธี คือ ที่กรีนแลนด์นะครับ มีบริษัทน้ำมันใหม่ที่ตอนนี้ คิดว่าอีกไม่นานจะดังมากนะครับ เขาสกัดแอลกอฮอล์จาก volcano
ครับ
จากภูเขาไฟนะครับ ถ้าใช้น้ำมันอันนั้นรถคันนี้ค่า CO pollution ออกมาคือศูนย์ครับ
ศูนย์เลยครับ
ครับผม
สมชื่อจริงๆนะฮะ Give More คือให้กับโลกมากขึ้นด้วยนะครับ
ครับ
ท้ายที่สุดนี้คุณนัทมีอะไรจะเสริมไหมครับ
ก็เดี๋ยวสุดท้ายนี้นะครับก็รถ 2 คันนี้จะอยู่กับเราอยู่ไม่ได้นานมาก เพราะว่า 2 คันนี้เป็นรถ prototype ที่ก็ต้องเวียนไปทั่วโลกนะครับ คันนั้นคือคันที่เปิดตัวที่เจนีวานะครับ หลังจากนี้ครับก็ถ้ามีท่านสื่อมวลชนท่านไหนต้องการที่จะเชิญชมรถ เดี๋ยวเรามีทางเจ้าหน้าที่ของเราอำนวยความสะดวกเชิญถ่ายรูปแล้วก็ดูได้เต็มที่เลยครับ ก็วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากครับที่ให้เกียรติมาร่วมในงานเปิดตัว Koenigsegg Bangkok นะครับ แล้วก็หวังว่าจะมีโอกาสได้เจอพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านอีกครับ ขอบคุณมากครับ
ขอเสียงปรบมือให้คุณนัทและคุณกิกกี้ด้วยนะครับขอบคุณทั้งสองท่านเป็นอย่างสูงครับ
ขอบคุณมาก ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ อย่างที่คุณนัทได้บอกไปนะครับว่าวันนี้นี่เป็นโอกาสพิเศษจริงๆนะครับ เพราะรถ2คันนี้ถือเป็นคันแรกของโลกนะครับ มาถึงเมืองไทยให้พวกเราเป็นคนกลุ่มแรกได้สัมผัสอย่างใกล้ชิดนะครับ วันนี้นะฮะในนามทางบริษัทนะครับ ต้องขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติและพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับที่สละเวลามาร่วมงานของเรานะครับ ดังนั้นหลังจากนี้นะฮะผมอยากให้ทุกท่านเนี่ยมีโอกาสได้ถ่ายภาพกับรถนะครับ หรือสามารถสัมผัสเข้าไปนั่งในรถก็ได้นะครับ ดังนั้นตอนนี้นะฮะหมดเวลาของผมแล้วนะครับ หวังว่าคราวหน้าจะได้เจอกันใหม่วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
จริงๆแล้วก็จะบอกเลยว่า
จริงแล้วก็จะบอกเลยว่า